ไม่อาจถึงซึ่งความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัย ภิกขุทั้งหลายคนเลี้ยงโคที่ประกอบด้วยความบกพร่องสิบเอ็ดอย่างเหล่านี้แล้ว ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงโคและทำฝูงโคให้เจริญได้ ความบกพร่องนั้นคืออะไรกันเล่า คือคนเลี้ยงโคในกรณีนี้เป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขางเป็นผู้ไม่ปิดแผล ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุผู้ประกอบด้วยองคุณสิบเอ็ดอย่างเหล่านี้แล้ว ไม่ควรที่จะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ องคุณนั้นคืออะไรกันเล่า คือภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขางเป็นผู้ไม่ปิดแผล ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขางเป็นอย่างไรกันเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ไม่อดกลั้นไม่ละไม่บรรเทาไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ทำให้หมดสิ้นซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยกามที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยความมุ่งร้ายที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยการเบียดเบียนที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งบาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขางเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ไม่ปิดแผลเป็นอย่างไรกันเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ แล้วก็มีจิตยึดถือเอาทั้งโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือทั้งหมด และการถือเอาโดยการแยกเป็นส่วนๆสิ่งอันเป็นอกุศลคืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามผู้ที่ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์ใดเป็นเหตุ เธอไม่ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์เหล่านั้นไว้ เธอไม่รักษาและไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ไม่ปิดแผลเป็นอย่างนี้แล ในที่นี้ยกมาให้เห็นเพียงสองจากทั้งหมดสิบเอ็ดคุณสมบัติ